อยากเว้าอยู่บ่ บ่มี มีอยู่บ่คำขอโทษ หึ
โดย
เว้าดูหาเว้าเว้าดู
ขอโทษ
ขอโทษไผ
เอฟ ซี แล้วก็บ่าวยาว
ยังบ่ได้ตรวจบ่
ยังอยู่
ยังตรวจอยู่
รอคิวอยู่
อืมไข้จักมื้อแหละ
มื้อ
หึ
สองมื้อ
ไข้สองมื้อ
เออมันไข่บ้านนี่แหละ
อืม แม่ก็มาบ่ ตากแดดบ่ไข้อาทิตย์
ไปโรงเรียนแหล้วยังเป็นที่ไทยแลนด์ไปเนาะคนใหญ่เลย เจ็บหัวเลย
เจ็บหัว
เจ็บ มันไข่มันเจ็บคอ
ไข้เจ็บคอ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ สายผ้ามีเบอร์อัน แห่ทรายบ่
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
โอเคบ่เป็นหยังไปรถสาวบ่มีแล้วกะ <laughs> ถามบอดี้ก็ได้ โดยสบายดีบอดี้อัน เอาเบอร์แห่ทรายมาให้ข้อยหน่อยเด้อพอดีอัน สิสั่งแห่ทราย อืม ใช่น่ะเป็นหยังน่ะ ใช่ ยังบ่ได้ตรวจบ่
ยังอยู่
ยังตรวจอยู่
รอคิวอยู่
อืมไข้จักมื้อแหละ
มื้อ
หึ
สองมื้อ
ไข้สองมื้อ
เออมันไข่บ้านนี่แหละ
อืม แม่ก็มาบ่ ตากแดดบ่ไข้อาทิตย์
ไปโรงเรียนแล้วยังเป็นที่ไทยแลนด์ไปเนาะคนใหญ่เลย เจ็บหัวเลย
เจ็บหัว
เจ็บ มันไข้มันเจ็บคอ
ไข้เจ็บคอ อากาศมันเปลี่ยน มาคลินิกบ่หรือว่าไส
มาคลินิกเพื่อนทับโฮมอยู่นะ
เออ
การนักเลย ตีงสองมืออะ
อืม ให้ <coughs> นมครับ
อยากไปดิ่นบุญเด้อยากไปดิ่นบุญเด้ถึงได้
กินบุญใช้
เพื่อนป้าพรมแล้ว
วานนี่บ่
มื้อนี้แล้ว
เอามื้อนี้บ่ซะ
เออ
เออ เอาบ่แม่นวานนี่บ่ซะแล้วกี้ก็ว่าวานนี่
โอ้ยวันอาทิตย์เนาะ
ฮะ
มื้อนี้แล้ว
โอ้ เพราะนึกเห็นแต่ว่าถ่ายคลิปอยู่นึกว่าอัน คลิปแต่ว่านี่
แปดเก้า
มีคนเป็นไข้เนาะ มีหมอไล่ก็คือว่าพาเมียของหมออยู่ก็ได้ ไข้ เอ้า
คนเริ่มไข้เรียน ไข้เจ็บคอ
อืม
บินบินหัวเพิ่นว่ะ
ทิดบ่
บินหัว ลอยกระโตเพิ่นว่าเมื่อย
ลอยกระโต
เออคุณน่ะเว้าหลาย ติดตังเฮาแม่นเพิ่นเอา
อืม
ตั้งก็เป็นตังใช่ปะ กินยาแล้วมันเย็นมันเย็นแล้วมันมันก็ไปอีก
ซักเอานะให้ท่านหมอบุญร่วมเพิ่นตรวจเบิ่ง ท่านหมอบุญร่วมตรวจเบิ่งว่าซักยาเอา ยามากินแล้ว มื้อนี้เนี่ยเต็งออกมาเวียกแต่เช้าเนาะ ปกติ มื้อนี้เต็งออกมาเวียกว่าแต่เช้าแต่ปกติก็ยังบ่ได้ออกมาหรอก ข่าวตรวจแล้ว ข่าวตรวจแล้วบ่ หึ เข้าไปตรวจแล้วบ่
ยังอยู่
เออ
บัดนี้พุ่นน่ะหากว่าฮอดคิวแปด
คนหลายบ่
อืมลายอยู่ คิวเก้าวันนี้แหละ
เออเออ อย่างติกินยามันก็เซาแหละมีจัง
อ๋อเพิ่นเมื่อวานนี่ก็เอายาให้กินแล้วเมื่อถามไข้ได้บ่เออไข้แน่เพิ่นว่าแต่เพิ่นผิดยาแล้วเอาอีก
นอนใช่จักมื้อนี้
นอนอยู่เฮือนเนี่ย เพิ่นผิดยาแล้วมันจะฮ้อนนะ
เออ
ใส่สะโดมันก็บ่ให้ใส่สิซักยามันก็บ่ให้ซักวัน
อืมมันก็บ่ใส่มันมันลึงนะเคยมันเคยคนเราเคยใส่แล้วมันก็ต้องใส่ตลอดนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มันยังว่าเพิ่นสิมาเอาเลือดเฮา
<laughs>
มันญาติเพิ่นเอาเลือดมันอยู่
เอ้า
มันแพงเลือดมันอยู่
โอ้เพิ่นก็ตรวจเลือดนั่นแหละเนาะ เพิ่นตรวจอยู่แล้วเลือดน่ะบ่ต้องย้านหรอก
เพิ่นสิเอาเลือดเฮา
<laughs> เออ ตรวจเลือดอยู่แล้ว โอเคถ้ามีแต่ เอ่อเบิดเท่าไหร่ส่งมาบอกเด้อ เฮ้ยขยานะ
อืมอืม
เออๆเดี๋ยวสิโอนให้ โอเค พี่น้องกันเนาะ อ่ะทักทายกับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันเบิดกูสู่ทุกคนพี่น้องกันเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกับช่องของบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ย อันน่ะพอดีน้องสาธิตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น บ่สำบายพี่น้องเอ้ยพอดี ทางแม่บัวกับ อ่าแม่น้องสาธิตแหละเป็นเป็นคนพวงออกมาพอดี เอ่อเพิ่นโทรบอกบ่ยาวมื้อเช้านี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่ยาวบัด ออกมาเวียกแต่ไวแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลย <laughs> เอ่อออกมาเวียกไวแน่ก็เลยเอ้าแต่ ออกไปให้เพิ่นพาออกมาหาอยู่หาหมอเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ บ่เท่าใดจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยค่าหืดค่าหมอเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่เซาบ่เพิ่นเป็นหนักแรงอีหลีก็ บ่ยาวจั่งสิได้เมือ อื้อ แม่นบ่ บักต่อบ่
ตอบแตน
อันผู้ขี่เชียร์ข่าวไปก็แม่นบ่
มุทวีจักขนาด
แม่นบ่
ลงมาอยู่ซ้อนน่ะตัวแดงๆน่ะ
เออมาแล้วพี่น้องเอ้ยบุตรวีเนาะ มาแล้วก็รีบเข้าเฮือนได้เนาะ เออ
เพื่อเพื่อหมู่เห็นไปเด้อ
เห็น บ่ย่านนะนะ บ่ย่านนะ บ่เว้าแล้วบ่ยาวบ่เว้าหยังหลายแล้วมีแต่ว่าแล้วแต่ชีวิตไผชีวิตมันเว้าหลายยันเขาซังเฮา
แม่น
เว้าหลายยันน้องนุ่งซังเฮาเฮา บ่แม่นพ่อแม่นแม่เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ
แม่น เว้าหลายเพิ่นสิซังเฮาไอ้น้องเฮาบ่แม่นไอ้น้องอิหยังเขา <laughs> ก็ตักเตือนกันเล็กๆน้อยๆนี่แหละแต่ว่าเพิ่น เออ
บ่ฟังก็อย่า
แม่น เพิ่นเพิ่นบ่ฟังเพิ่นบ่เชื่อแล้วก็อย่าเนาะเออ อาเป้อาเป้ <laughs> มื้อนี้ทาง บ่ยาวออกมาแต่เช้าแน่พี่น้องเอ้ยทางลูกชาย เอ่อผู้กกก็แหละบ่สำบายเนาะ เอ่อทางบ่ยาวได้ให้ทางเอื้อยเนี่ย กับสาวทองน่ะออกพามาหาหมอก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อถ้ายังบ่เย็นยังบ่ดีขึ้นแหละก็ บ่ยาวทางสิเข้าเมื่อพี่น้องเพราะว่าได้ออกมาได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมาไกลออกมาอั่นหาน้องสายฟ้าไกลเลยพี่น้องเอ้ย เอ่อมีแต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็มีหลายผู้หลายคนอยู่ที่ บ่สำบายเนาะในช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อ ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำออกมามันออกมาแต่เช้าเลยปกติก็บ่ได้ออกมาแต่เช้าแบบนี้พี่น้องเพราะว่า
อ่า แปลกอยู่ แปลกอยู่มามื้อนี้ว่ะ
<laughs> แต่แต่ว่าวันเช้าแล้วยังยังบ่สู้น้องผัดไทยบ่ได้อยู่ว้าว
เอาฮอดมื้อเช้านี่เก้าโมง
จะฮอดเก้าโมงก็แสดงว่าจะออกมาแต่เฮือนนี่ประมาณเจ็ดโมงนี่
อ่า แปด
แปด
อ่า
เออ
ชั่วโมงหนึ่งได้แหละรถ
คือ แปดบ่ยาวนี่ออกมาออกมา ตื่นแปดโมงอะนะพี่น้องเอ้ยก็เช้าสุดได้ถือว่าเช้าแล้ว เนาะแต่ก็ถือว่านอนอิ่มอยู่มื้อนี้ก็ถือว่า กับบวกกับน้องนิวเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นเข้าไปสวรรค์เด้เพิ่นมีธุระเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้อัน เพิ่นตื่นแต่เช้าเด้เนาะกระเทินเพิ่นได้ออกมาโทรมาแล้วก็ตื่นเลยนะพี่น้อง ป้าบัวว่าโทรมา บ่ยาวมาไกลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคำคือบ่ยาวมีรถส่วนตัวเจ้าของนี่ แม่นแท้แล้วพี่น้องบ่ยาวกลับเมื่อแท้แหละเนาะปก ก็คือสิบ่อยู่แล้วถ้าลูกบ่สบายปานนี้ก็คือสิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ามีแต่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเฮาแยกทางกันกะแต่ลูกเต้าก็ยังเป็นเลือดเฮาคือเก่าเนาะยังเป็นสายเลือดสายหยังเฮาคือเก่าเฮาก็ยังปะบ่สามารถปะถิ่มลูกเต้าได้อะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาเยี่ยมมาหาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ยาวเอาเงินเอาคำให้น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยามเจ็บยามบ่สบายดูแลคือเก่าพี่น้องบ่ได้เคยปะเคยถิ่มลูกเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ่อมีแต่ว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยทางพ่อสร้างเพิ่นเมื่อคืนนี้เมื่อเนาะยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสงสัยเราเมียนตอกเอ่อเฮือนซานบ่หรือว่าใดๆเนาะพ่อสร้างเพิ่นก็บุญทวีมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาแล้วก็สิเป็นจังไดถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องก็สิสอบสวนเบิ่งนำกันว่าไปไสมาคือ
ไปอีกแล้วจ๊ะเอารถมาได้
แม่นจักเอารถผู้ใดมานี่นะ
แปลกๆอยู่ได้
กะกะกะย่าเพิ่นเราบ่ยากก็สิถามได้ถามถามแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อยากเว้าอย่างหลายนะหนึ่งมาน้องเพิ่นเป็นผู้ชายแหละกำลังกำลังแบบกำลังแบบอยากฮู้อยากเห็นกำลังคึกคะนองเว้าอย่างหลายผิดใจเพิ่นไปนี่คือแบบเอาได้บ่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยใจเพิ่นนะเนาะเอ่อคนเฮามันโตก็ต้องน้องเพิ่นซ้ำกันกับน้องพัดไชเพิ่นแหละก็ต้นก็โตนะพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อบ่เรื่องความอยากให้มาสัตว์ผาสัตว์เทือนใส่
คือที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
เอาบ่ได้
เอ่อเฮาเว้าแฮงบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเรื่องเรื่องเอ่อน้องสายฟ้าเรื่องผู้ชายนี่เนาะก็ตักเตือนน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆน้องเพิ่นบ่ฟังแล้วก็อย่าพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เห็นที่ผ่านมาแล้วก็เห็นมาแล้วเด้เนาะบ่แม่นน้อยๆเด้แต่โตโตเพิ่นนี่ก็โตเพิ่นนั่นผู้ดีเนาะซ้ำน้องพัดไชผู้พี่น้องเอ้ยเนาะสิเพียงกันผู้ก็มายืนเดียวใส่กันกัดโย
สูสีเนาะ
สูสีนะพี่น้องเอ้ยถึงว่าเฮาบ่อยากเว้าแฮงนะเป็นเด็กน้อยผู้ชายก็แล้วแต่เพิ่นหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อให้น้องนิวถามก่อนเดี๋ยวบ่ยากสิเข้าไปถามว่าไปไสมาแต่ไสเนาะ <laughs> เออเอาเดี๋ยวไปหาคนไปหาอันเครื่องใช้ใส่เมียพอก่อนจักเล็กจักน้อย <coughs> สบายดีแล้วน้องเด้อเนาะแต่เช้าดีเจ้าเนาะ
เนาะ
โอ
ว่า
้
มาไว้มื้อนี้ว่าสิเมื่อแล้วแต่ว่า
สิเมื่อแหละ
อีกบ๊ายบายตอนบ่าย
โอ้
เดี๋ยวจะมามาแต่เช้าแน่มื้อนี้
กินข้าวนำกันก่อนนายชื่อหนูมาเก่ง
โดยและช่วงบ่าย
เออโอ เคโอเคมีเวียกอีกแหละ
มีอีกแหละ
ธุระหลายเนาะผู้บ่าวนี่
โดย
เออพอจะจังว่าแต่เช้าแล้ว
แม่นเช้าก็ทุกมื้อมื้อนี้ก็ได้ปกติก็
อื มปกผิดปกติกันเนาะเจ้ากันเนาะ
แม่น
<laughs> โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อฟังเบิ่งถ้าเอ่อถามเบิ่งน้องอาการน้องสาธิตก่อนเพิ่นบ่เย็นบ่หยังขึ้นก็สิอ้ายสิมื้อนำอยู่ โอ้โห สบายดีเอ้ย สบายดี โอ้เราเห็นเราเขิงชายถ่าผัวพี่น้องเนาะ
โดย
เออคือเขิงใช้น้ำ
ง่าย
เขิงเขิงใช้น้ำน่ะมันง่ายบ่เอาคือว่าง่าย
โดย
เป็นได้ไรคือว่าง่าย สองสองสิคันเขิงใส่บ่บ่ใส่น้ำสองสิ สองสิง่ายกว่ากันแท้เออสูตรอะไรเนาะ สิบ่
โดย
เออ เขิงใช้น้ำเขิงใช้น้ำแล้วก็ซ้ำ คล้ายๆมันถึงน้ำเนี่ยมันออกง่ายบ่
โดย
โอ้ หากะฮู้เลยนี่ ปกติบ่ยาวก็มีแต่เคยเขิงใช้ อ่า แห้งๆนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นสิโบกเด้เนาะ ตอนนี้เราต้องเขิงคักอยู่เด้นี่เพราะว่าเราสิโบกเด้
โดย
เพราะว่าถ้าเราเขิงทรายบ่งามมันก็ผู้โบกก็บ่งามอีกเด้เฮ็ดเวียกนะ เออมันความเล่าดีเนาะ ครับเอ๊บ อ่า อ๋อ โทรหาผัวแล้วบ่ บ่ได้โทรเลย
โดย
<laughs> อันนี้ ลืมอีกแล้วพี่น้องลืมคักลืมแน่ดีว่าพอสร้าง เมื่อ แล้วก็ลืมแวะเบิ่งว่าเรายังอยู่นะท่านก็สิแวะเอาเรามาเลยแล้ว เจ้าเขิงได้เช้าพุ่นบ่นี่
โดย
อ๋อ เอาเวียกเอางานนี่เจ้าก็เนาะ ถ้าลูกถ้าผัว
นึ่งข้าวนึ่งข้าวล้างถ้วย
หึ นึ่งข้าวล้างถ้วย <laughs>
โดย ยม
โอ
ยม้น้ำ
ยเนาะขอบใจหลายๆเอ้ยเนาะ
โดย
เออ
ยมน้ำพร้อม
ยามน้ำของน้ำอีก โอ้โธ่ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย มีผู้หญิงมาอยู่นี่กับเออมันแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อยู่นำเราเบิดอะนะพี่น้องเนาะน้ำในเราตักเราหยวมเรา นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ล้างถ้วยล้างบวงอืม เครื่องทรายใช้น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ออกบัดนี้ เออ <laughs> โอเค เอา เอาจะเคิงไปแล้วเถอะเด้อ เดี๋ยวไปถามน้องบุญทวีก่อนพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเอาขนมไปกินเอาขนมให้ก่อน ถึงแต่เช้าแต่เสียวใช่มานี่ด้วยสิสอบถามนี่ เออหมอนี่แม่ ไอ้เอ้ยเออเอาไว้ยำเย็นเด็ด เออ เอา ว่าจะเอิ้นขนมยังนี่ เป็นหลอดๆหลอดๆที่ขนมยังก็ยังเนาะอ่ะครับ เออมา อันนี้เห็น ไม่ใช่ฟ้า เออ มามาแล้วก็ เฮ็ดเวียกก็ได้ สิไปแล้วบ่
โดย
สิไปใช่นะ
ไปที่พื้นสบก
ซอยเทพื้นใส่บักต่ออีกแล้ว เทพื้นยังบัดนี้
ที่พื้นเรือน
จึงเบียกหลายเนาะบักต่อเลยเนาะ โอ้ มาพี่ก่อนซะแต่ว่าถามก่อนนิดนึงมา <coughs> ไปอย่างเดียว มา ถามก่อน พอได้ได้นี่เนาะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเจอบุญเจอตัวบุญทวียากอะไรทุกมื้อได้แล้วเนาะ ได้อยู่ได้อยู่แจ้งอยู่ โอเค <coughs> อืมพักที่บ่เคยมาไม่ยังอยู่
จังหวะ
เอ้า
สับคือเอาใส่แหละ
เออ
คือเอา
เท่าไรไหมนี่
เจ็ดร้อยบาท
เออขอทาได้เนาะ มันอาจจะคักแต่แต่จะมันอาจจะเสียไว้เนาะ
โดย
เสียงก็อาจจะโอเคแต่ว่ายันแบบว่ามันมันมัน เพ
จะทำมาใส่แล้ว
แม่นยังเพไว้นะเนาะ
มันก็ได้เดือนหนึง
อืม เอามาแต่ไสแต่ว่าถามก่อน
อื้อหือ
เฮ็ดแม่จะเฮ็ดแมว มาแต่ไส
มาที่คำบอกต่อ
มาแต่เฮือนบักตอ บักตอมันเฮ็ดหยังอยู่เฮือนน่ะ
มันเทพื้น
เทพื้นคือเจ้านี่บ่
เรือน โดย
โอ้แล้วไปให้บักตอมาซอยเจ้าบัดนี้
โดย
ไปกินอยู่หั่นนอนอยู่หั่นได้บ่
โดย
ตั้งหนีแล้วบ่เอาไปบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
เงินบ่ดีให้มันเบิดแล้วจักบ่
ยัง
อืมเนาะ ไปเล่นเฮือนซานเพิ่นเพิ่นบ่ให้บ่ว่าบ่พ่อแม่เขา
บ่เพื่อนพ่อเฒ่า
บ่ได้ให้ เฮือนพ่อเฒ่า
โดย
เป็นอ้ายน้องกันบ่บักตอน่ะ
โดย
เออ มื้อนี้มาเอาหยังจังมื้อนี้
เฮามานุ่งเฮามาเปลี่ยนเครื่อง
มาเปลี่ยนเครื่อง
โดย
จักมื้อแล้วไป
สามสองสามมื้อเลย
ฮะ สองสามมื้อแล้ว
โดย
อืม ที่ว่าอยู่ช่วยเวียกช่วยงานน้องก่อนว่า
โดย
กำลังโบกนะ กินได้ข้าว
กินแล้ว
สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เจ้าและเจ้าใหญ่แหละตัดสินใจเอา ฮึบ <laughs> เออ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องสาธิตพู้นใดพี่น้องเอ้ย ก็กระตนกระโตส่ำฮอดบ่ยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสูงส่ำกันเลย เออเอาบ่มีหยังหลายหรอกแล้วว่าถามซื่อๆดอกว่าไปไสมาไส
โดยเทื่อมื้อแลงก็ออกมาแล้ว
เออก็มาก็มาแหละเนาะไผสิว่าหยังมาอยู่นำน้องนำนุ่งเรือนชานเจ้ามาช่วยรับแขกช่วยน้องนี่แหล้วคือเจ้าเห็นนี่แหละ
โดย โดย โดย
ช่วงนี้อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมีผู้มาเยี่ยมมายามหลายผู้หลายคนก็
โดย
ส่วนมากก็มีแต่น้องเพิ่นเป็นผู้รับแขก อ่าแทนเจ้า อ่า
ย้านมื้อเราย้าเราอยากไปหาเลย
ฮะ
เราย้านมื้อเราบ่อยากอยู่เรือนเลย
อิหยังเกาะ
มื้อน่ะเรานอนตื่นเราเราน่ะปลุกเบิดเอาผ้ามาให้พันเราเอ้ย
แต่ถ้าถ้าอยากพาพันเจ้า
เอ้ย
เน่าไปเลย
อ้าวเราปลุกได้มื้อน่ะ เผื่อมันร้าย
อืม มานำน้องก็ดีแหละเฮ้ยตัวก็ใหญ่เลยเนาะ
อือ
เพราะว่ามีแต่น้องเพิ่นรับหน้า แทนอ้ายแต่ละผู้แต่ละคนมาหั้นนะ
อือฮึ
เออ เอาโอเคซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่านั่นแหละทางน้องๆเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาก็ มาส่ำที่รู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่หยังหลายดอกแต่ ให้น้องเพิ่นน้องเพิ่นใหญ่แล้วคิดเอาเนาะมีหยังก็ เออ มีหยังอยากเว้าอยู่บ่ บ่มี มีอยู่บ่คำขอโทษ หึ
โดย
เว้าดูหาเว้าเว้าดูหา
ขอโทษ
ขอโทษไผ
เอฟ ซี แล้วก็บ่าวยาว
อืม กำลังอยากรู้อยากเห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ แต่ก็อย่าแหละเนาะทางนั้นทางน้องเพิ่นก็ กำลังแบบคึกคะนองวัยรุ่นนะพี่น้องคือบ่ยาวเว้านั่นแหละเนาะอยากรู้อยากเห็นเนาะนี่ อย่าไปลองอย่าคิดอย่าไปลองแนวบ่ดีเด้อ
โดย
เออ ลองจำมาใส่นั่นมันเสียคนปักตอนนี้น่ะ บ่ยาวเบิ่งออกอยู่ยังพี่น้องยังบ่ทันได้ลองเนาะเรื่องหน้าตายังบ่ทันได้ลองเทื่ออยู่ เพราะว่าหน้าตาเพิ่นยังแบบ ยังโอเคนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้โบกยังบ่ได้เวบนะเนาะยัง ยังซื่นอยู่แต่อาจจะไปเล่นเกมกับหมู่กับคู่ไปติดหมู่ซื่อๆพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องตัวตัวบ่ดีเนี่ยบ่ยาวว่ายังบ่ทันได้ลองดอกเนาะ เออ ป้าสายันมา เจ้าไม่เบียกไปเนาะนี่แหละกลับมาตอนแรกคำอยากมากลับมาเนาะกลับมาได้ตลอดนะเพื่อนเป็นเพื่อนท่านเจ้า พี่น้องเลย เออ เอาโอเคสำหรับพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้งไปกูสู่สุคนเนาะ ตามลมมอเตอร์
ต้องจัก
<laughs>
ต้องจัก
เออ
ต้องจัก
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณ
เมื่อเด้
สบายดี
เห็นยัง
ฮะอ่ะฮะเอามา
ตูดน้ำ
มา ตูดยังตูดยัง
ตูดขนม
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวมาเอาไป
อ๋อ
เดี๋ยวเด้อ
โดยโดย
เอาไม้บนเหนียวเอาไม้ให้บนเหนียวก่อน
เอาให้
เอาอันนี้เอาไม้
มีภายในหน้ามาหาไหม
เจ้าแล้วก็บนนิ้วไม้ก็ใช่
บ่แก้วบ่ได้มาบ่
บ่
บ่แก้วบ่แก้วยังไม่เห็นหน้าแล้วเชื่อเลยพี่น้องเราเป็นคนแบบใด <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าเราแก้วคือไผเนาะ เออ
กระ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  กระมา
เดี๋ยวเบิ่ง ตะกู้
บ่ตะโกมันตะเตก
อันน่ะ
ง
นอนกับเมย์เป็นไรเมื่อคืนนี่
นอนรับ
ฝันดีบ่
เห็นงู
ฮะ
เห็นงูเมื่อคืนนี่ตอนจะเมื่อวิทย์น่ะ
ฝัน ฝันเห็นงูบ่คือว่าไง
เห็นแท้เลยแหละ
งูมาได้ไส
งูกันป้องสองโต
มาได้ไส
มาจ้ะตัวหน้าห้องน้ำเลยเฮาก็บ่ฮู้
เอ้ย บ่
หน่อย
งูตัวเก่าแหละไอ้บ่
บ้องนะ
เออ
สองโตมันเข้าในดินบล็อก
เอาบ่
เออมันอยู่ในน่ะตายไป
โอ
ดินบล็อก้เก่ามันได้
เอ้ย
ดินบล็อกตัวผุเหี่ยวหัว
เจ้าเห็นแล้วบัดนี้
ช่วงไม่ได้เขาก็ล็อกประตูนอน
โอ้ย
อยากมา
เอ้ยบ่มีหยังดอกเนาะ อันตรายนะเนาะ เคยเคยเรื่อยเลยบ่ยาว บ่แล้วก็ว่าเรื่องงูแหละมันตกหน้าหนาวกลับเมื่อแล้วบ่ยาวสิหาเมื่อแนวอัน อ่าอันนั้นนะพี่น้องเอ้ยคัน หมองประตูไว้นะย่านงูพอปีก้อนกับงูกัดป้อนเข้าเข้าห้องไปเฒ่าคือกันพี่น้องเอ้ย เข้าห้องเพื่อนนะเพราะว่ามันหนาวนะงูมันจะออก บ่แต่งู ทุกอย่างพวกขี้เข็บแมงงอดพี่น้องเอ้ย
เออ
ถ้าขี้เข็บแมงงอดนี่มันจะขึ้นตอนช่วงหน้าฝนพี่น้อง
เจ็บเลยแมวนี่กัดเฮา
แต่ว่า เป็นประเภทงูนี่มันจะขึ้นช่วงหน้าลมนี่แหละเนาะ มาเลยกับเมื่อมาเล่นกันปัญญาสิเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยย่านเนาะ อ่า เคิง ทรายบ่ ถ้าพ่อโอ้กอดกันอยู่บ่กับเราเมื่อคืนนี่
บ่
แน่เราบ่กอดเพิ่นติเจ้า
ฉันนอนไผนอนมัน
นี่
เฮาตกแมวนำ เฮา
<laughs>
ตรงแมวแมวไปตบจ้างูงูจะหนีเบิดเลย
เออ
งูไป แมวแมวลงไปหลุมมันดนที่ก็ไปเห็นยังจับแมว
เออเออ
แมวโอ้ยเห็ดน้ำแมว
ไปสับพี่น้องเลยเนาะมีแต่นั้นแล้วบ่ยาวโออา
บอกหน่อยตัวเข็ดกันโอ้ย
จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเลย
มาปิดน้ำ
ฮะ
ปิดน้ำ เอาก็ปิดคลิป
อ่ะเอาว่าองดู
เอาปิด
ว่าเลยเลย
ปิดอุเป็น
ลองว่าองดู
ปิดอุเป็นปิดอุเป็น
เอาว่าองดูแล้วว่าขึ้นแล้วว่าองดู ว่าเบิ้งว่าเบิ้ง
ปิดอุเป็น
เอาว่าลองว่าว่า
จามว่า
อ่า ลองลองปิดคลิปให้เราว่าองดู
ปิดอุเป็น
โอ้
จะว่าน้ำเมาแน่
บ่แล้วจะ
ว่าว่าเป็นหมูแน่
ว่าเป็นหมู่
เลย
เออก็สิว่าเป็นหมู่จะบอกก่อน
ไม่จะบอกก่อน เอาตำลัง
เออว่าตำลังอะไร
เอา
ไปซะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อขอบคุณขอบคุณเจอกันในคลิปหน้าขอบกับใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อพังเบิ่งอาการน้องสถิตพอดีขึ้นแล้วบ่ยาวก็สิเอาไว้กันมันเนาะขอบคุณขอบใจอยู่ดีมีแฮงไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเนาะ
สบายดีสบายดีบ๊ายบาย
ปิด
น้อง